ที่ผมอยากจะตั้งคำถามก็คือว่า ผมคิดว่าเป็นคำท้าทายซึ่งงานศึกษาเกี่ยวกับอาเซียนยังไม่ค่อยได้เห็นมากนักก็คือว่า เรา ควรจะดูการ ปรากฏการณ์ของการเกิดอาเซียนเนี่ยนะฮะในลักษณะ ก็ลักษณะของระบบทุนนิยมที่เปลี่ยนไปนะฮะ ในภูมิภาคนี้หรือระดับโลกเลยไม่ทราบ นะเพราะตอนนี้เนี่ยที่จะพูดถึงระดับโลกก็เพราะว่า อาเซียนเนี่ยมันเซิร์ฟ เศรษฐกิจอันใหญ่ของประเทศใน เขตเอเชียคือโดยเฉพาะเกาหลีจีนญี่ปุ่น นะที่จะขัดหรือว่าที่จะสู้แข่งขันถ้าจะพูดให้สุภาพแข่งขันกับในทางยุโรปกับสหรัฐอย่างนั้นเหรอ หรือนะครับ หรือว่า <coughs> อาเซียนเองนะจะเป็นตัวที่จะแข่งนะเป็นตัวที่ ทฤษฎีนี้อาจจะน้ำหนักน้อยนะที่จะ เป็นคานงัดกับเศรษฐกิจอื่นๆในภูมิภาคอื่นของโลกถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ ใน <coughs> ไอการเกิดรัฐชาติในภูมิภาคในอาเซียนเนี่ยในภูมิภาคเนี่ย มันเกิดขึ้นมา โดย การเชื่อมนะความจริงโดยการเชื่อมและอิทธิพลของ อังกฤษและฝรั่งเศสเราพูดอย่างไม่เกรงใจก็คือว่าเนื่องจากจักรวรรดินิยมอังกฤษและฝรั่งเศสนะที่ทำให้เกิดอันนี้ขึ้น ทีนี้คำถามเป็นคำถามนี่ประเด็นที่จะอยากคือยังไม่มีการศึกษาทางด้านนี้แต่เป็นการท้าทายก็คือว่า ตกลงไอ้รัฐชาติที่เราอยากที่เราย้ำเน้นกันมาประมาณ100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรากำลังจะเลิกก็ไม่ใช่เลิก กำลังจะถดถอยไปแล้วหรือ นะครับทีนี้ region หรือ entity ในระดับ region จะขึ้นมาแทนนะความรู้สึกของที่ว่าความเป็นชาติหรือว่ารัฐชาติอย่างนั้นแล้วหรือ
ความคิดแบบอาเซียนมัน work ไหมนะคะถ้ามันหมายถึงหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม คำถามที่น่าสนใจก็คือว่าอาเซียน for who เส้นทางของอาเซียนน่ะไม่ใช่เกิดขึ้นจากการที่ประเทศเหล่านี้แชร์ว่าทำด้วยกัน เส้นทางของอาเซียนเป็นเส้นทางแห่งการแข่งขันขัดแย้งช่วงชิงกันนำลุ่มลุ่มดอนดอนหวาดระแวงและต้องรวมตัวกันก็เพราะว่าประเทศเหล่านี้เป็นประเทศที่มีอำนาจการต่อรองต่ำนะเราต้องการต่อรองกับประเทศมหาอำนาจอุษาคเนย์ไม่ใช่อาเซียน และอาเซียนก็ไม่ใช่อุษาคเนย์ สองอันนี้ต้องแยกให้เข้าใจนะคะอาเซียนเป็นการรวมตัวกันของชนชั้นนำ ตั้งแต่ยุค ปลายการต่อสู้กับรัฐอาณานิคมนะรวมตัวเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามจากรัฐที่ใหญ่กว่ามันรวมตัวกันเพราะความจำเป็นทางการเมือง มันจึงแข่งขันกันอย่างดุเดือด นะมันอยู่ได้ปัจจุบันก็เพราะผลประโยชน์เฉพาะหน้าอย่าไปทึกทักเอาว่ามันอยู่กันเพราะมันมีอัตลักษณ์ร่วมมาแต่ดึกดำบรรพ์ ไม่ใช่ค่ะ